ค่ะท่านผู้ชมคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีกับสูตรตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มแม่เพชรเนาะค่ะเนาะ
เก่งนี่ หนึ่งสามห้านี่
หนึ่งสามห้าจี
เนียนหนึ่งสามห้ามาหนึ่งตัว
เซียนสองเซียนกำลังโซกันค่ะท่านผู้ชมคะ
หนึ่งเก้า เจ็ด
นี่ก็สามสี่ห้ามันก็ห้าหกเจ็ด
อันนี้คือลางอย่างเดียวบ่พ่อแต้มโอ
ล่างอย่างเดียวครับซุ่มนี่สูตรล่างของผม
มันมันออกอะไร
้
ห้าหกเจ็ดนี่ก็มาหกกันบ่งวดที่
มันออก
โอ
ผ่านมา
้ค่ะ
งวดนี้สามสี่ห้าห้ามันติดอยู่นี่อีกนี่ห้านี่
อืม
นี่เห็นบ่นี่ก็
มีสามเนี่ยเหรอพ่อแต้ม
อันนี้ไปบนบ่ว่ากันดอกมันพลาด
อืม
มีสามเนี่ยเหรอพ่อแต้ม
ไปบน ฮะ
นี่งวดก่อนข่อยเก่งได้ศูนย์แปดเจ็ดเลขออกเขาเอาตัวเดียวเลย
อืม
แล้วเลขออกเจ็ดศูนย์แปดเออแปดศูนย์เจ็ดวันนี้ก็สามศูนย์แปด
อันนี้เลขล่างไปบนงวดผ่านมานี่ก็
จะ
อ๋
บ่เอา
ว่ามันสิคือว่าศูนย์แปดสามสามสามศูนย์แปดเก่งตัวเดียวนี่
อ ถ้าถ้าเฮาว่าลางมันไปบนถือว่าเข้าอยู่บ่
ครับ ผิดถือว่าผิดครับผม
โอ้ถือว่าผิด
เพราะว่าเลขล่างคือต้องล่าง
โอ
แต่ว่าผมก็คำนวณมาอยู่เพราะว่ามันเลขผมมันหน่อยตัว
้ จ้า
ไปไปบนนั่นเสียบ่เลขสองตัวมาตัวเสีย
ค่ะ
ไปบนไปล่างก็ยังมันก็ยังไข่นั้นไปแค่หลักหลักหน่วยหลักสิบแค่นั้น
อืม จ้าจ้า
เห็นบ่ครับนี่เจ็ดหนึ่งเห็นบ่
อื
เนี่ย
ม
พอเลขหน่อยตัวเฮาเฮาก็ต้องสงวนไว้
ค่ะค่ะ
เนี่ยจังซี่อันนี้ก็ นี่หลักสิบ
โอ้นี่เขา
หลักสิบล่างผมนี่
อืม
โอ้บ่แม่นบ่แม่นตัวนี้ เจ็ดกับห้ามันมาหนึ่งตัว <laughs> เจ็ดกับห้านี่
อืม
เออ
พวกเจ้าหกสองมีบ่ นี่ มีหกสองบ่พ่อแต้ม
อันนี้ก็เก่งอันนี้ก็
นี่เจ้า
สิบเจ็ดงวดแล้ว
โอ้
สี่กับห้านี่มาหนึ่งตัวล่างนี่ห้านี่ละ
อ๋อลางมันไปชนกันเมื่อกี้นี่เนาะเมื่อกี้นี่ก็หาเนาะ
แม่นครับเห็นบอลส้นกันมาหลายส้นกันมาหลายสุด
อ๋อ
เมื่อกี้นี่กระสุนกับหนึ่งเห็นตัวเขาหนึ่งหกหนึ่งนี่
จ้าจ้าแม่น
อันนี้สี่กับห้าห้านี่มันมา
อืม
ผมมักห้านี่
งวดนี้ติ
แม่น นี่เห็นบอลนี่ก็มานำกันงวดที่
ถ้าหา
โอ้หา
ผ่านมานี่
อืม
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้กำลังสนทนาว่า
อ่า อันนี้ก็ได้ศูนย์กับห้า
แนวทางเลขของพ่อแต้มเดินดี
อืม
ฟาดลางหาหาชนกันหลายละสามละ
ห้านี่นี่มาส้นกันอยู่นี่
อืม อื
อืม
ม
นี่เดี๋ยวมันติดหาสอง ติดหาสอง
มันนี่สมมุติว่าคันเขาเอาสองสูตรนี้มาใส่กันเอานี่ ในบงวดที่ผ่านมา เขาจับคูณบ่
ค่ะ
หกเจ็ดหกศูนย์หกหนึ่งบ่
อืม
มันนี่เขาจับเต็มเต็มห้าเก้าห้าสองห้าสาม
อืม
แต่ผมเน้นห้าสอง
อืม
ตัวเดียวนั่นแหละ
อื
นี่
ม ห้าสอง
เพราะว่าตามความรู้สึกข่อยนี่มันบอกสองสองเจ็ดมันจะออกเจ็ดห้าสองนี่เจ็ดห้าสองเลย
อืม
นี่สูตรข่อยเก่งได้เจ็ดห้าศูนย์ออกเจ็ดห้าศูนย์
ครับ
เด่นเจ็ดห้าสองข่อยว่าแล้วก็สิเขียนลงเลย
อืมเขียนไว้เด้อ
เจ็ดห้า เจ็ดห้าสองเลย
แสดงว่าสมุดเล่มนี้ขึ้นล่างทั้งหมดแมันบ่พ่อแต้ม
สามสอง
เนียนครับล่างทั้งเบิด
อืม
อันนี้ก็ล่าง
อืม
เจ็ดห้าสอง
หลักสิบล่างตัวนี้นี่มาหลักสิบล่างนี่
อืม
เห็นบ่มันมาศูนย์สี่ห้าห้าก็มีมาอยู่นี่เห็นบ่
อืม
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 อันนี้บ่ได้ปักหลักสูตรนี้บ่ได้ปักหลักสูตรนี้ปักหลักปักหลักสิบล่าง
จ้า อื
เห็นบ่
ม
หกศูนย์หกหนึ่งเห็นบ่เอาเอาเอาหกมาใส่ทางนี้
อืมอืม
โอ้ยมันห้าสองนั่นแหละ
เดี๋ยวต้องกาแฟ
ดึง
หาซองนี่ละติ
อืม
มันชนกันหลายอาจารย์เด้
อื ม
อันนี้ก็เจงคือกัน สี่กับห้าอีกนี่
สี่กับหาเอาชนหาอีกแล้ว
เออส้นห้าอีก
โอ
อันนี้ก็ศูนย์กับ้ห้าเห็นบ่ อันนี้ก็สี่กับห้า
โอ้ ดอกหาสองนี่จังได้สิได้เนาะคือซื้อบ่ได้เนาะบัดนี้
เนี่ย เรียกคนละสูตรเรียกแต่ว่ามันมาลงได้สี่ห้าคือกันเห็นบ่
อื
นี่เห็นบ่
ม
หางวดงวดใดมันบ่ มันบ่ซ้นกันเห็นบ่เนี่ยอันนี้หกกับเจ็ดเห็นบ่
แม่นค่ะแม่น ค่ะ
เขาทั้งหมดทั้งหลังนี่เขาจับคู่นี่
ค่ะอืม
งวดงวดเก้าสองเห็นบ่
อืม
เก้าสองกับเขา งวดศูนย์สอง งวดศูนย์หก ศูนย์ส้นศูนย์ออกศูนย์เก้า
อืม
ห้าส้นห้าออกห้าแปด
อืม
ออกหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งตัวนี้มานำกันจับคู่ก็ถือ
อืม
สามศูนย์ สามศูนย์ศูนย์สามออกศูนย์สาม
ค่ะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดออกศูนย์เจ็ดเห็นบ่
ค่ะ
ห้าส้นห้าออกห้าเจ็ด
อื
นี่ครับ
ม
เออบาดนี้เลขมันส้นกันอยู่ห้านี่สี่กับห้า
อ่าเดินดีคักเนาะ
เดินดีครับซุ่มนี้เดินดี อันนี้ก็ศูนย์กับห้าเห็นบ่
อืม
อ่าอันนี้สี่กับห้านี่ศูนย์กับห้าอันนี้ก็สี่กับห้า
สี่ก็อุ้ยหาชน เออ
มันไม่จะห้าไหมเลขล่างไหม
หาชนล้วนๆท่านผู้ชมขาหามาแน่นอน
อืม อันนี้งวดก่อนบ่เขาบ่ต้องเอาเบิ่ง
อืม
อืม
หลักหลักหน่วยมีตัวใดแม่นๆแน่
อันนี้ก็เจ็ดกับห้าเห็นบ่
จ้า หลักหน่วยมีอันใดแม่นๆแค่ใดหลักหน่วย
ของผมมีตัวมีหลักหน่วยหลักสิบพร้อมตัว เดี๋ยวมันก่อน
ท่านผู้ชมคะกำลังค้นสอกแนว
อืมเจ็ดหนึ่ง
แนวทางล่างของพ่อแต้มนะคะ แต่ว่าหาหลักสิบนี่ส่วนกันหลายสูตรคักค่ะ
อันนี้หลักสิบนี่หลักสิบ หลักสิบสามตัว
หลักสิบสามตัว
ใส่หาหนึ่งหาสองศูนย์นั่น
เอาเอานี่ก็ได้นี่อันนี้กัน มันเป็นหลักหน่วยได้เพราะว่าหลักสิบเฮามันได้จริงๆแล้ว
จ้า
เพราะว่าตัวนี้มันมันเลขมันบ่ซ้นกันเด้
อื
เอาเฮาหลักสิบนี่สมมติเฮาฟันธงห้านี่เห็นบ่
ม จ้า
ก็มาใส่ห้าเก้าห้าสองห้าสามมันก็ถึงแล้วนี่
เอากระสองคือเก่า
เออมันก็สองคือเก่า
ไปลงสองคือเก่า
เพราะจะมีสูตรหนึ่งอยู่ใส่
อันนี้คืออะไร
อันนี้อันนี้ก็ล่างคือกันแต่ว่า มันบ่ได้ปักหลัก
โอ้มีแต่หาอะเนี่ย
อันนี้ยังหน่วย
อันนี้คือหยัง
หน่วยบ่เข้าบ่ มันเฮ็ดไว้มันไหลเลยมัน
ศูนย์บ่มาบ่งวดนี้
บ่มักบ่มักศูนย์บ่มักศูนย์
ศูนย์บ่มาคนว่า
นั่น ไม่ใช่บุญเลขปักหลักของก็มีดอก มันได้สี่กับห้าล่ะเลขหลักสิบน่ะ
ถ้ามันออกสูตรง่อยหัวมันก็ติดศูนย์แปดนะ
อืม
เลขหนึ่งเจ็ดสูตรง่อยหัวศูนย์แปดได้เจนั่ง
ก็จะเอาผมมาใส่
บ่
เออแต่หกหนึ่งนั่นหกหนึ่งมันก็ติดเจ็ดศูนย์
อืม จ้า
อันนี้ก็เก่งเห็นบ่อันนี้ก็สามสี่ห้าห้ามันติดอยู่นี่อีกเห็นบ่
อืมง่อยหัวน่ะ
อืม ที่ผ่านมานี่หาบ่เคยออกจักเทื่อเนาะหาบ่บ่บ่
นี่
บ่หลุดจักเทื่อหาเดินมาตลอดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปสูตรใดก็มีแต่หามีแต่หามีแต่หา
นี่จังซี่ ว่าว่ากับเขาคนก็สิผมว่าหาเนี่ยมันหานี่แหละ
อืม อื
มีอยู่เลขปักหลักผมนะ
ม
อยู่ไสบ่ล่ะยามสิเอาสิเบิ่งมันก็บ่เห็นนี่
จ้าพ่อแต้มกำลังค้นหาสูตรให้มึงค่ะท่านผู้ชมค่ะ มือนี้เป็นมือโค้งสุดท้าย ที่มาเอาตัวเลขแนวทางกับพ่อแต้มเนาะค่ะเนาะ มึงพ่อแต้มกำลังไล่แต่ละสูตรให้มึงนำกัน
เอาจังซี่โลดนี่มันบ่มีสามนี่เอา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 จังซี่
อันนี้คือหลักหน่วยบ่พ่อแต้มนี่
บ่นี่บ่ได้ปักหลักแต่ว่า
บ่ได้ปักหลัก
เลขนี้บ่ได้ปักหลักแต่ว่า หลักสิบเฮามันได้สี่กับห้า
จ้าอยู่นี่มันมีห้า
อยู่นี่ มีห้ามีหกมีเจ็ดสี่บ่มี
อืม
มันส้นห้าคืองวดที่ผ่านมาบ่มันออกเก้าสองสองเก้าบ่นี่
จ้า ค่ะค่ะค่ะ
เออเก้าสองนั่นบ่
ค่ะ
นี่งวดนึงนี่ล่าสุดนี่ก็ออกหกหนึ่งนั่นบ่เนี่ยคือเลขมันบ่ส้นกันเด้
อืม ค่ะ
ถ้าเลขมันบ่ส้นกันคือเราจับคู่เลย
อืม
บัดนี้พอแต้มฟันธงตัวเดียวห้านี่
ห้า
ที่จับให้มันมีหาหนึ่งหาสองหาสามบ่ศูนย์ตัดไป
อื ม
บัดนี้มันจะเหลืออยู่หาหนึ่งกับหาสองสรุปได้คือหาสองตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โอ้ท่านผู้ชมค่ะ
หกนี่มันดับ
มึงคักๆเด้อหกดับเนาะ
หกดับล่าง
อืม
อืมในสไตล์ของพ่อเตรียมสูตรของพ่อเตรียม
หกดับล่าง
อืม
มันก็เป็นตัวเดียวได้คือห้าสอง
บัดนี้เห็นว่าให้สังเกต เอฟ ซี เลขล่างออกหกหนึ่งเห็นบ่
ค่ะ
เลขบนออกหนึ่งเจ็ดเห็นบ่
อืม
งวดนี้ถ้าเจ็ดมาเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองมันอยู่น้ำกันนี่อีกเบิดเด้นี่
โอ้
<laughs> ให้สังเกตให้สังเกตอืม
เออแม่นเนาะ โอ้
<laughs>
ฟาดมาคือผู้แต้มว่านี่แม่เนาะ
เออ เออมาน่ะที่ให้ไปให้ เอฟ ซี ไปนั่นน่ะเอาไปเลยถึงงวดเลยงวดนี้
โอ้ย จัดตอนนี้เลยค่ะ
เออ
โอ้ยท่านผู้ชมค่ะมือนี้มาหาพ่อแต้มได้หลายคลิป อันนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางลางพิจารณาล่างนะคะท่านผู้ชม
เออ
สนทนาความเป็นมาของเลขล่างแล้วก็ความเดินดีของพ่อเลขล่างพร้อมนะคะ พ่อแต้มหลายสูตรค่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ล่างเป็นล่างบนเป็นบนเป็นเหลี่ยมไผเหลี่ยมมั่นแอดต้องหาโอกาสมาหาพ่อแต้มอีกเทื่อนึง เอานั่นเห็นบ่แล้วลุกไปแล้ว
ยังกินกาแฟแกงง่วง
เราสิไปหาคลิปมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ้าวแม่บ้านเสิร์ฟกาแฟอีกท่านผู้ชมขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชมคะกินกาแฟน้ำกันค่ะนี่เห็นบ่
เบิดคลิปแล้วบ่
ย่างค่ะย่าง
เอาเอานี่เอาไปฝาก เอฟ ซี แล้วนี่ เอฟซีเจ
ยังละสูตร
จ้า
นั่งพาโชคนี่
คุณ
เบิ่งได้เบิดปี
โอ
เบิ่ง้ได้ตลอดชาติ
มึงได้ตลอดชาติมันบ่
เบิ่งได้ตลอดชีพถ้าได้หลักสิบมาเบิ่งเอาอยู่ในนี่เลย
โอ
หลักหนึ่งนี่มีห้นึ่งอย่างแน่ หลักสองมีสองอย่างแน่หลักสามนี่
จ้า
ถ้าเฮาได้หลักสิบมาหลักสิบเก่งๆน่ะมาเบิ่งในนี่เลยถือเลย
ค่ะ โอ้ถือเลยแม่นบ่
คือว่าเมื่อกี้หลักสิบในหนึ่งบ่หนึ่งเจ็ด
อืม
หนึ่งเจ็ดเลขล่างออกหกหนึ่งบ่
ค่ะ
หลักหกมันก็มีหกหนึ่งบ่
โอ
เบิ่งได้ทั้งบนทั้งล่าง
้
เอาไปฝาก
โอ้ท่านผู้ชมนี่นี่นี่
เอฟ ซีกัน
อันนี้ท้ายคลิปนะคะท่านผู้ชมคะของฝากที่มีค่าหลายที่สุด คือมันสิเป็น
อืม
มึงได้ตลอดไปเนาะพ่อแต้มเนาะนี่เนาะ
แม่น
ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะถ่ายท่านผู้ชมให้เห็นถ่ายคลิปชัดๆอีกเทื่อนึงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เนี่ยเอาท้ายแล้วบ่เอาแคบบ่แคบไว้
ค่ะ เดี๋ยวเด้อ
เบิ่งเลขบนสูตรเลขบนมัน
แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ
อืม
เอาไปดูสูตรบนค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นี่มันบ่แม่นว่า
อ่าคลิปนี้แน่นอนอีหลี
เห็นบ่ครับนี่เมื่อกี้นี่ออกหนึ่งเจ็ดแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้มันได้เจ็ดกับแปดเนี่ย
ค่ะ อ
มันมีแค่นี้หนึ่งดิมันได้ไปไปหลายดิเลขนะ
ื ม เจ็ดกับแปดหนึ่งกับสามแค่นั้น
แม่นบ่หันมันก็หลุดอยู่แต่มันก็มาเข้าอันบ่เมื่อกี้เนี่ย
ค่ะค่ะแมนแมนแมน
งวดนี้มันก็ได้ตัวเก่า
ท่านผู้ชม
ทั้งนี้ก็ได้หนึ่งกับสาม
ค่ะ
งวดนี้ก็ได้หนึ่งกับสามอีก
เอ อ โค้งสุดท้ายจัดเลยแคปหน้าจอเลยค่ะ
อืม
แคปหน้าจอเลยค่ะ
ขอซ่อนนะจ๊ะ
บัดนี้จะเฝ้าจะเฝ้าสรุปตัวนี้
แคปหน้าจอเลยนะคะอย่าเฝ้าสรุปพอแต้มมา
อืม
ยังมีอีก
อันนี้มันหนึ่งกับสองก็เดินมาหนึ่ง
ค่ะ บานี้ศูนย์กับหนึ่ง
บัดนี้ได้ศูนย์กับหนึ่งอีกเอา มันจะไปเอาตัวใดล่ะอีพออีแม่ข่อย
โอ
เอา
้
อันนี้หนึ่งกับสาม
อืม
อันนี้หนึ่งกับสอง
ค่ะ
อันนี้หนึ่งกับสาม
อันนี้ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง
ชนกันที่หนึ่ง
นั่นตัวบ่แปดหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนั่นตัว
เอาจัดไหมค่ะท่านผู้ชมเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งจัดจัด
อืมเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเพื่อพวกประมาทเนี่ย
เออเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งขันบ่ประมาทเนาะโอ้ยแมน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 
อืม เขาไปห้องใดอีกวันนี้เลขเห็นเห็นอยู่นี่นะ
อืม เห็นเห็น
อันนี้ก็ยี่สิบงวดแล้วเนี่ย ยี่สิบเอ็ดงวดแล้วยังบ่หลุดจักเทื่อนี่
บ่หลุดแมันบ่นี่
ครับบ่มีหลุด
อันนี้บน
บนโดยเฉพาะ
สิเป็นหลักหยังบ่เฉพาะแมันบ่
บ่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 ได้ปักหลัก
หรือ บ่ได้ปักหลักเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะงวดที่แล้วก็ติดหนึ่งงวดนี้ก็ศูนย์หนึ่งสองคือเก่า
อ่า อืม
นะคะ
เอาตัดลงเรียบัด้นี่
โอ ยแน่นอนแท้
งวดก่อนนี่เห็นบ่
ค่ะหนึ่งกับสองชนหนึ่ง
ส้น หนึ่งกับสองส้นส้นสองนี่มาหนึ่ง
อันนี้ชนชนสองตัวเลยบาทนี่
บัดนี้ส้นศูนย์กับหนึ่ง
อ๋อเอามีโอกาสท่านผู้ชมค่ะมีโอกาส
อืม ขันเอามาใส่ ใส่ตัวนี้
อืม
ศูนย์บ่มีแล้ว
อ้าวมีแต่หนึ่งบาทนี่โอ้ยเขียนคักปานยัง
<coughs> มีแต่หนึ่ง
เขียนตัวเอาอยู่เตี้ย
เขียนคักปานยังค่ะ
เปลี่ยนขั้นหมกหวกบัดนี้
ขอขอเบิ่งกันนั่นเลยพ่อแต้มสมุด
ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป
หนังสือนี่ไหม
นี่
สนทนาความ
เอานี่
เอานี่
เป็นมา
หนังสือ
นี่หลักสิบบนนั่นน่ะ
ของ เอาหลักสิบบนมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
หนังสือเจ้าเอามาเบิ่งพิสูจน์เลข
อันนี้หลักสิบบนนะคะ
สูตรหวยเลข
อืม
อันนี้หลักสิบบนเอ
ออกหนึ่งเจ็ดเห็นบ่นี่ ออกศูนย์แปดนี่
อจ้าจ้า นี่ค่ะท่านผู้ชม
บ่บ่เจ็ดบัดนี้บ่มีแปดเด้บัดนี้
เออเจ็ดอย่างเดียว เอาหลักสิบบนค่ะท่านผู้ชม เอาเอาท่านผู้ชมถ่ายคลิปนี่ก็ขอให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะเด้อ
อันนี้ก็เก่งนี่ ก็ได้ศูนย์กับหนึ่งอีกเห็นบ่เนี่ยมันสิไปห้องไหนไม่เพชรจวานเลขบน
ป้าดเสืออยู่ค่ะท่านผู้ชมที่พ่อ
อืม
โอ้บ่เข้าใจคือคือซุ่มนี่บนแม่นบ่
แต้มเพิ่นเฮ็ดสูตรมา
ครับ
โดนแล้วแล้วก็สูตรเพิ่นค่อนข้างจะ
นี่แถวอ๋อ อันนี้นี่นี่ วังหันมีศูนย์มีหนึ่งบนแต่มันออกล่างแม่นบ่
เดินดีมาตลอดนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ก็ทำออกบนแล้วมันเป็นเลข
เออ
สำหรับคลิปนี้นะคะ
สูตรบน
เป็นคลิปสนทนา
ออกหนึ่งเจ็ด
อ๋อมันออกหนึ่งเจ็ดเออ
แนวทางสูตร ตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มนะคะ
อืมเพราะมันเป็นสูตรบนเนี่ย
อ๋อ
แอดก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมโชคหมานร่ำรวย
บานนี้ว่านี่สูตรบนนี่คือมีศูนย์กับหนึ่ง
มึงถ่ายคลิปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ